โลชั่นผิวขาวจากการ์นิเย่ทั้ง สอง สูตร สอง สีนี้ สูตรไหนขาวเร็ว สูตรไหนขาวไวกว่ากัน ลุงเฉาะให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับนังโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับลุงจะมารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับสำหรับโลชั่นบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสทั้งสองสูตรสองสีนี้จากการ์นิเย่นะครับทั้งสูตรสีเหลืองแล้วก็สูตรสีชมพูนะครับที่เป็นที่ถกเถียงกันเยอะมากนะครับ ซึ่งประเด็นนี้มันควรจะไปอยู่บนเวทีโลกและไปเข้ารัฐสภานะครับซึ่งขึ้นไปเถียงกันเลยว่าสองสูตรนี้สูตรไหนมันขาวกว่ากันนะครับ ลุงได้รีวิวแล้วก็ได้ใช้มาเรียบร้อยแล้วจะมาแชร์ให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้แต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมทำอะไรกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกันอีกด้วยนะครับเอาละครับแต่ก่อนจะไปเริ่มกันนั้นนะครับลุงขอเล่าในเรื่องของคุณสมบัติแบบคร่าวๆให้ดูนะครับแบบเบาๆก่อนว่าสองตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรมีส่วนผสมอะไรกันบ้างส่วนผสมส่วนผสมแตกต่างกันอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับเริ่มกันที่สูตรสีเหลืองนะครับอันนี้เป็นสูตร Light Complete นะครับเขาบอกว่ามันเป็น Extra ด้วยคือมีสารสกัดจากมะนาวที่เข้มข้นถึงสองเท่านะครับสามารถปรับผิวให้ดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นภายในหนึ่งสัปดาห์งง งง แล้วก็ยังเป็นเนื้อโลชั่นนะครับที่บางเบาซึมได้เร็วไม่เหนียวหนาให้ความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งวันงงไปอีกนะครับ งงไปอีกนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนอีกสูตรหนึ่งสำหรับในสูตรซากุระไว้นะครับสูตรสีชมพูสูตรนี้นะครับเขาก็มีส่วนผสมมาจากซากุระแล้วนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังบำรุงผิวของเราให้ดูขาวใสขึ้นอันนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเขาเขียนแบบนี้จริงๆเขาบอกว่าบำรุงผิวให้ดูขาวใสขึ้นในหนึ่งสัปดาห์งงไปอีกงงไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะที่ลุงบอกว่างงเนี่ยคือคือทำได้ขนาดนี้เลยหรอนะครับภายในโลชั่นหนึ่งขวดเนี่ยนะอ่ะเราอยากรู้แล้วนะครับเราไปดูกันที่ผลลัพธ์จากการใช้จากที่ลุงใช้มากันดีกว่าครับเอาละครับเรามาพูดกันถึงเรื่องผลลัพธ์กันดีกว่านะครับว่าจากสองสูตรนี้สูตรไหนที่เข้ารอบสูตรไหนที่วินไปเลยนะครับซึ่งดูจากเสื้อแล้วน่าจะรู้ว่าลุงชอบสูตรไหนที่สุดนะครับอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรสำหรับสูตรนะครับที่ทำให้ลุงรู้สึกว่าขาวกระจ่างใสนะครับรู้สึกว่าผิวมันดูสดใสขึ้นนะครับต้องบอกว่ามันดูใสไม่ได้ดูขาวคุณผู้ชมต้องมีสติต้องตื่นก่อนนะนะครับมันใสกับขาวเนี่ยมันแตกต่างกันถามว่าสองสูตรนี้สูตรไหนทำให้ผิวรู้สึกว่ามันกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นสำหรับลุงนะแล้วก็เร็วที่สุดนะครับสำหรับลุงรู้สึกว่าสูตรสีเหลืองนะครับรู้สึกว่าผิวมันดูใสขึ้นมันดูกระจ่างขึ้นได้ค่อนข้างเร็วนะครับถามว่าเนื้อครีมเนี่ยมันให้ความชุ่มชื้นตลอดทั้งวันไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ อืมก็ชุ่มชื้นตอนทานั่นแหละนะครับรู้สึกว่าเนื้อครีมซึมเร็วไหมก็ไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้บางเบามากนะครับก็โอเคก็จะบางก็ได้อ่าบางก็บางนะครับแต่ถามว่าตัวนี้ในเรื่องผลลัพธ์โอเคไหมโอเคนะครับรู้สึกว่าใช้แล้วเออจากที่ได้ใช้มาเป็นระยะเวลาหลายเดือนเนี่ยรู้สึกว่าผิวมันดูใสขึ้นมันดูกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถามว่าอย่างที่บอกว่าจากคล้ำกลายเป็นขาวได้เลยไหมมันก็คงไม่ได้ขนาดนั้นนะครับส่วนอีกสูตรนึงถามว่าสูตรนี้ไม่ขาวเวอร์มันไม่ขาวเลยเลย จะบอกว่าไม่ใช่ มันก็สว่างขึ้นนะครับ สูตรนี้ก็ใสนะคุณผู้ชม แต่จะบอกว่ามันให้ผลลัพธ์ได้ค่อนข้างช้ากว่าในสูตรสีเหลืองนะครับสำหรับตัวลุงนะ จากที่ได้ใช้มามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่มันเราควบคุมไม่ได้ด้วย เราควบคุมได้ด้วยอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ไม่นับนะ แต่ลุงจะบอกว่าจากที่ได้ใช้มาลุงรู้สึกว่าสูตรสีชมพูมันก็ใสขึ้นนะ แต่มันให้ผลลัพธ์ค่อนข้างช้ากว่าในสูตรสีเหลืองสักนิดหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกันก็ไม่ได้วัดได้ถึงขนาดแบบอุ้ยมันต้องเร็วกว่าเท่านี้เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่าโอเคไหมโอเค แต่สำหรับตัวลุงนะครับในสูตรสีชมพูเนี้ยวินในเรื่องอะไร ต้องบอกว่าในเรื่องของเนื้อโลชั่นลุงรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นมากกว่า แล้วก็กลิ่นมันหอมมากกว่าสำหรับตัวลุงนะครับไม่ชอบอะไรเลยที่เป็นแบบเลมอนมะนาวมะนาวเลมอนอะไรอย่างเงี้ยเอามาทาตัวอย่างเงี้ยไม่ชอบนะครับแต่ถามว่าชอบกินน้ำมะนาวชอบกินเลมอนไหมชอบนะครับแต่เอามาทาตัวไม่ชอบนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนั้นดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้ก็ได้ผลในเรื่องของความชุ่มชื้นนะครับเนื้อโลชั่นค่อนข้างดีบางเบาเกลี่ยได้ง่ายนะครับถามว่าซึมเร็วไหมก็ไม่ได้ซึมเร็วมากนะครับแต่ก็ให้ผลในเรื่องของความใสอาจจะน้อยกว่าในสูตรสีเหลืองสักนิดหน่อยอ่ะถ้าอย่างนั้นลุงสรุปให้ฟังอีกทีนะครับสำหรับตัวลุงสรุปแล้วลุงชอบสูตรไหนมากกว่าสูตรไหนวินไปเลยนะครับนั่นคือสูตรสีเหลืองนะครับสูตรสีเหลืองเนี่ยถ้าอยากได้ในเรื่องของความกระจ่างใสของผิวผิวรู้สึกว่าหมองคล้ำนะครับมีรอยนู่นนี่นั่นแต่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะสูตรสีเหลืองเนี่ยวินไปเลยแต่สำหรับลุงนะครับลุงเลือกทั้งสองสูตรนะครับวันไหนที่รู้สึกว่าโอ๊ยอากาศหนาวจังเลยนะครับผิวแห้งจังเลยนะครับอยากให้ผิวดูชุ่มชื้นมากขึ้นลุงก็จะกลับมาใช้สูตรนี้แหละนะครับก็สลับสลับกันไปแล้วแต่ความต้องการแล้วก็แล้วแต่ความต้องการของผิวปัญหาของผิวในแต่ละวันแล้วกันนะครับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับในคลิปนี้นะครับที่ลุงมารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่คุณผู้ชมถกเถียงกันเรื่องโลชั่นผิวขาวจากการ์นิเย่ทั้งสองสูตรสองสีนี้เอาจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วแต่จักรยานเอ้ยไม่ใช่ แล้วแต่วิจารณญาณนะครับของแต่ละคนหรือความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเอาจริงๆว่าผลลัพธ์มันแตกต่างกันมากไหมมันก็ไม่ได้วัดได้ขนาดนั้นนะครับก็แล้วแต่ความชอบในเรื่องของสีของกลิ่นนู่นนี่นั่นนะครับแล้วแต่คนแล้วกันนะครับสำหรับตัวลุงนะครับก็แนะนำทั้งสองสูตรเลยนะครับลองไปเลือกกันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้หวังว่าจะชอบคลิปนี้เป็นคลิปที่เปลืองพลังงานมากกินแบตลุงมากคือตอนบ่ายไม่สามารถทำอะไรแล้วได้แน่นอนนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้ลุงไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับลุงด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย